สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Ni no Kuni Cross Worlds ยูฮ
เยู้
วันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือพี่เฟรมด้วยนะทุกคนนะก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ย
<chuckles> เออ
<laughs> เลิกใช้ skill นี่มันรำคาญ
<chuckles>
วันนี้ทุกคนเราจะมาเปิดเกมนี้กันแต่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเกมนี้ของเราเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ต้องมาเล่นตามไม่ต้องเล่นตามก็ได้นะครับแต่ผมจะบอกว่าผมเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรอยู่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูแล้วกันติ๊งตองนี่แหละ
ใช่ อืม ให้มาเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้
เผื่อใครอยากจะเล่นด้วยกันซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมกับพี่เฟรมเนี่ยติดมากติดกันอยู่2 คนด้วยนะพี่เอกไอเอกแล้วก็ไอไทม์ไม่มีใครเล่นด้วยเลยสักคนมีแค่
<chuckles> เออ เออไม่มีใครเล่นด้วยสักคน
เราสองคน
<chuckles> ใช่อยากหาสมาชิกเพิ่มอ่ะแล้วก็ขอเป็นสุลต่านด้วยก็ดีนะ <chuckles>
<laughs> อยากหาสมาชิกเติมเกมเพิ่มอ่ะโอเควันนี้เราจะมาทำอะไรตามเคยครับเกมแนวนี้เราต้องมาสุ่มเว้ยซึ่งตอนนี้ผมอยากจะเข้ามาสุ่มในเกมเนี้ยพี่เวฟได้ไปเติมตั๋วมาใช่
เออ เออเรา <chuckles> โอเค
ซึ่งตั๋วในเกมนี้นะทุกคนผมได้เติมตั๋วเนี่ยสุ่มไข่เนี่ยมาประมาณ45ใบแล้วก็เติมสุ่มอาวุธเนี่ยมา35ใบส่วนพี่เฟรมเดี๋ยวขอดูดิพี่ขอผม
ก็เหมือนกันอะเหมือนกันเลย
เหมือนกันเนี่ยดูเข้ามาดูดิเข้ามาดูดิ
เดี๋ยวตรงไหนวะตรงนี้โอเค ดี40 ใบแล้วก็32ใบ
นี่ 32ใบกับ45ใบเหมือนกันเว้ยวันนี้ผมจะเอาตัวละครของตัวเองอะมาวัดกับพี่เฟรมว่าใครจะดวงดีกว่ากัน
เออ โอ้คุณละตื่นเต้นจริงๆเลย <chuckles>
<laughs> พี่
เออ
มีตัว costume ปะ
เออมี10มี10 <chuckles>
เอาเปิดก่อนปะอย่าเพิ่งเปิดไปก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดไปก่อนนะ
เออ
เราจะไม่ข้าม
อ่า
cutscene นะทุกคนเอานะ
โอเค
กดพร้อมกันนะ
เดี๋ยวไปข้ามละอ่ะ
one two ไป เดี๋ยวดูพี่เฟรมดิ
เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยมันไม่เห็นจอผมว่ามันไม่เห็นจอผมว่าเฮ้ยเอาแล้วว่า
เฮ้ย
ได้อะไรขอดีๆเถอะนะนกน้อย
<chuckles> <chuckles> เฮ้ยเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยพี่เฟรมได้อะไรอ่ะผมมาแล้วว่ะ
ไม่รู้ยังไม่มา
เฮ้ยผมหมุนแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหขาวล้วน
โอ้โห โอ้ เฮ้ยพี่ว่านะจบคลิปเถอะพอ <chuckles>
อุ้ยขาวใสจังเลยอ่ะ
เออได้ล้วนๆตายเถอะ
ของงูๆล้วนๆเฮ้ยผมได้อะไรไม่รู้ซ้ำอ่ะ
นี่อะไรวะ
ได้หน้าจูบหน้าจูบหน้าจูบ
เค เค ดูดิทุกคนมันได้อะไรดีมากเลยเว้ยแต่ตัวพี่ไม่เคยได้เลยไอ้ costume
อะไรครับได้ <laughs> ได้จริง
ได้ล้วน
ไม่เป็นไรพี่เมื่อเราไปเสียอันนั้นละเราอาจจะสุ่มพวกสัตว์เลี้ยงดีก็ได้พี่
ๆอ๋อ
มาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอิมาเจนนะครับผมอิมาเจนเนี่ยคือสัตว์เลี้ยง
เออว่ะใช่ 40 ใบ
หรือว่าคู่หูของเราในเกมนี้กันนะครับผมเราจะเปิดทีละ10แพ็คแต่พี่เฟรม
ใช่ เออ เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวนะ
เรามีเศษอยู่
แชร์จอให้หน่อยได้ไหมอยากจะรู้อยากจะเห็น
เอาใหญ่ได้ขอแชร์จอยพี่เฟรมมาหนึ่ง
เอ อ
ดูเลยดูเลยผมดูจอพี่พี่ดูจอผมโอเคไหม
เออ โอเค ได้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  <chuckles>
โอเคมาพี่เฟรมเราจะมาสุ่ม10ใบเลยนะ
อ่ะ
เอานะ
เออ
นับ
หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง อะไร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 
ต้องบอกกันน้องๆก่อนว่าไข่อ่ะมันจะออกมาเป็นไข่อันนี้เราจะบอกสำหรับคนที่ไม่ดูนิโนคุนินะหรือว่าไม่เคยเล่น
ใช่
เราต้องการไข่สีม่วงเท่านั้นนะทุกคน
อืมสีทองกับสีธรรมดาไม่เอาครับผมเพราะว่ามีแล้ว
ใช่สีทองแล้วก็สีธรรมดาเนี่ยเราจะไม่เอาเราต้องการสีม่วงเท่านั้นนะครับเราจะมาดูดีกว่าว่าเราได้หรือไม่เอานะนับ
ได้ เออ หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยมันตื่นเต้น
<chuckles> เอาแล้วว่ะเอาแล้ววิ่งแล้วว่ะวิ่งแล้วว่ะ
มันตื่นเต้น
เฮ้ยเฮ้ย
ขอร้องล่ะได้ดีๆด้วยเถิดนะ
เฮ้ย ขอดีๆขอดีๆเฮ้ยโอ้โห
แล้วก็เฮ้ย มา
โอ้โห
โอ้ยหมดขวดเลยเฮ้ยมาเฮ้ยผมมาพี่แบม
กูไม่มากูไป <chuckles> กูไป
เดี๋ยวกี่ใบวะกี่อันอะกี่อัน เฮ้ยอันเดียวพี่อะเนี่ย
อะไรอ่ะดูดิโคตรสวย
เฮ้ยอะไรอะครับดูดิไม่มีสีม่วงเลยวายได้แต่กีกี้
โอ้โห เปิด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  <chuckles> <chuckles>
มาดูของเราเดี๋ยวทุกคน
เฮ้ยจัดดิจัดดิจัดดิ
พี่ดูนะ
เย
รับรองว่าต้องไปซีดาโก้ไป
้
เอาว่ะ
เอาว่ะเฮ้ยตัวที่ไม่เคยเจอ
เอาว่ะ เอาว่ะซีดาโก้
เฮ้ยต้องมาแล้ว
มังกรน้ำกระพือปีก้
เย
เฮ้ยเดี๋ยว
ธาตุแสง
ถ้าแสงว่ะชิบหายแล้วกูว่านะ
เออ
บันไลแล้ว
อืมอาจจะเป็นตัวดีๆก็ได้
เฮ้ย
นี่เป็นไงผีเสื้อ
ตัวนี้ผมอยากได้ตัวนี้ผมอยากได้
ผีเสื้อ เย้ ตัวดีป่ะเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้เอาก็ไอตัวที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีใช้กันเยอะๆไง
โอ้โห เย้
ตัวนี้ผมอยากได้ทุกคนเย่
<chuckles> นะทำได้แค่มอง <chuckles>
<laughs> ไอคนดวงซวย
เออเราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้
เอาไว้พี่เอาไว้รอบหน้ามีเอาสักรอบวะสักรอบอ่ะรอบที่ผมนับให้ผมนับให้
เอาไว้เออ นะ ได้ได้ได้
1 2ไป เอาแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า
วิ่งแล้วว่ะ วิ่งแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
วันนี้นี่เราเติมมันไปเท่าไหร่พี่คนละ 2,000 เนาะ
นะ2,000
เฮ้ยผมไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้โห
เชื่อ คือถ้าเกิดว่ามันได้ตัวละครตัวนี้มันจะจามไว้ทุกคนแต่อันนี้เราไม่ได้
สวยจัด อืมใช่ มันจะหยดลงไปเยอะ
ใช่มันจะหยดลงไปเยอะดูดิสีทองเต็มเลยพี่เฟรมดูดิ
โอ้ยทองล้วนๆ
โอ้สีทองเหมือนกัน
เออทองล้วนๆ
โอเคเปิดเลยพี่
<chuckles> ทำไมกูไม่ได้บอกเลยว่าสีสวย <chuckles>
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ใช่วันของพี่เอาอีกสักรอบไหมสักรอบก่อนที่เราจะย้ายไปอาวุธรอบหนึ่ง
เออ ไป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  โอ้
เอานะเอา
อะนะ
พี่นับดีกว่า
หนึ่งสองสาม เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
กูลุ้นวะกูลุ้นวะ
เอาแล้วว่ะแล้วเอาเฮ้ยอ๋อ cutscene
สีม่วงสีม่วงไอเชียไม่ได้พี่เฟรมผมไม่ได
เฮ้ย เฮ้ย้ พี่ไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
ใช่หรอ
เฮ้ยอะไรเอ้ยสีม่วงว่ะสีม่วงว่ะ
ใช่หรอได้หรอ
สีม่วงว่ะเออสีม่วงคู่
กูมีปะไม่มีอ่ะไหนมีปะโอ้โหเดี๋ยวนะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะก็คู่ว่ะ
ทำไมพี่เฟรมเขาได้2ใบอ่ะทุกคน
<chuckles> เอาเลข <chuckles> เป็นคนมันโชคดีเอานะกดเลยนะจึ๊บ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวไม่เคยได้เหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
เสือไปเสือสักทีนึงเถอะ
กวางปะ กวาง
เอออยากได้กวางอยู่เหมือนกัน
ตัวอะไรวะ
เสือกวางเฮ้ยธาตุน้ำ
ถ้าน้ำไม่ใช่สีดาโก้ อ๋อสุยหลิวสุยหลิว
อ่ะ
ไอ้
ไม่ใช่โอ้โห
ชื่ออะไรอ่ะ
ซีรากูล
ซีลากูลโอ้ยตัวกากๆทุกคน
โอ้โห มันไม่ตัวซ้ำอ่ะอยากได้ตัวซ้ำอยากได้ซุยริวหรือว่าซีราโก้ไอ้อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงอะไรครับ
เอามาเลย เฮ้ย
ฮึบ
โอ้โหตัวไม่ซ้ำอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ มีเขาเหรอ
มันตัวไม่ซ้ำ
ธาตุไฟมีเขา
เฮ้ยรู้ได้ไงครับรู้ได้ไงครับ
ธาตุไฟมีเขา
เออว่ะ
เรียบร้อยบอกเลยว่าธาตุไฟมีเขา
ทำไมรู้ได้ไงมันมีเขาวะ
กูดูภาพแอนิเมชันทัน
แม่ง
เรียบร้อยเฮ้ยอย่างน้อยพี่เฟลเขาก็ไม่ได้ตัวดีเท่าเราวะ เอ๊ะกูเปิดแข่งกัน
เฮ้ยสกูลดีอยู่สกูลมันตัวฮิว
ดูดิทุกคนเราได้แต่กิกกี้ตัวกาก
<chuckles>
เฮ้ยพี่
อะไรวะเนี่ยย้าย
ย้ายไปอาวุธดีกว่าไปพึ่งจินนี่ดีกว่าจินนี่อาจจะให้ดวงเราดีกว่านี้
เออจินนี่นี่แหละจินนี่เขาแบบนี่ไงอวยพรเราแล้ว
มาพร้อมยัง
เอาได้นับดินับดิ
เดี๋ยวกล่องที่เราต้องการคือสีม่วงนะทุกคน
ใช่สีม่วงเท่านั้นแล้วก็กรอบสีฟ้าเท่านั้น <chuckles>
มาดูดวงเลย one
อ่ะ
two ไป
เฮ้ยเอาแล้วว่ะ
ไอ้จินนี่กูขอร้องแหละมึงตีดีเถอะกูขอร้องนะ
เออมึงขอดีๆดิ
จินนี่
ขอเน้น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 ๆเฮ้ย
โอ้ขยะไอ้ยี่หมาย
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ
เฮ้ย พี่เฟรมนี่กล่องทอง พี่เฟรมนี่กล่องแดงทุกคน
เออมาว่ะ
เฮ้ย
สปอย
ดูกล่องเรานี่กล่องเรากากอ่ะพี่เฟรมอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวเปิดก่อน
<chuckles> ได้
ดูนะทุกคนดูกล่องผมนะ ดูดิแล้วดูมันจะมีแต่3ดาวเห็นไหม
ใช่
กระจอกมากพี่เฟรมได้อะไรอ่ะ
3ดาวตอนเนี้ยเราย่อยแล้วอ่ะทุกคนไปเปิด
เปิ ดดิ
ขอดีๆนะครับไป
เอ้ยอะไร เฮ้ยคุณได้เลยวะ
เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ยไม่เคยได้มาก่อน
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยโอ้
อะไรชุด
ชุดเออชุดอุ๊ยไม่ใช่ว่ะ
ไฟ
โอ้ปืนไฟเอามาทำเหี้ยอะไรกูไม่อยากได้
เฮ้ยเอาปืนไฟ
โอ
อ๋อ้ ได้ปืนไฟ ขอบฟ้าปะ
ทุกคนคือปืนไฟอ่ะพี่มีอยู่แล้วเว้ยแล้วพี่ไม่อยากได้
ขอบฟ้าด้วย
เออ
ไม่คืออะไรรู้ป่ะทุกคนคือพี่เฟรมอ่ะเขามีปืนไฟที่แบบอัพโหดมากแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยว ให้ดูเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูดิ
ก็คือพี่เน้นแค่ปืนไฟอย่างเดียวเลยเว้ยทุกคนเนี่ย
นี่
แล้วก็ต้องทิ้งอันนี้เหรอเนี่ย <chuckles>
พี่เฟรมเนี่ยมีปืนไฟอัพ เขาเรียกว่าอัพขั้นเนี่ย8แล้วนะทุกคน
เกือบสุดแล้วอ่ะสุดเกือบเยอะแล้วอ่ะ 8 แล้วอ่ะ
แต่มันแค่ไม่ขอบฟ้าแต่ว่าอันที่ได้มาใหม่คือขอบฟ้าดีกว่าแต่อันดีกว่าเนี้ยเราจะหาอันซ้ำเพื่อมาอัพให้มันเป็นขั้น8อ่ะมันแทบเป็นไปไม่ได้
เออ ใช่เออดิโอ้ย
มันแทบโอ้โห เป็นไง
เสียดายเสียดายจริง่
ไม
ฮะ
ก่อนที่จะอัดคลิปมันพูดกับผมว่าไงรู้ป่ะทุกคนขออะไรก็ได้แต่อย่าขอปืนไฟขอบฟ้า
เออ
แล้วไม่มาด้วยนะ พี่
ธาตุไม้ธาตุพืชธาตุมืดก็ได้
เฟรม กลับไปสัตว์อีกรอบนึงได้ไหม
อันเนี้ย อ๋อสัตว์อีกรอบเหรอ
รอบนึง
จะล้างแค้นเลย
ขอเอาพี่นับไปหน่อย
มาหนึ่งสองสาม
ขอล้อล่ะขอล้อนะขอล้อนะขอดีๆเลยรอบเนี้ย
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ เออขอดีๆครับขอดีๆนะครับ
เอ้ยผีเสื้อปัดหน้าหน่อย
ขอดีนะครับ เออจามอีกสักหลายๆรอบอุ้ยไม่ได้
อู้ไม่ได้อีกแล้วพี่เฟรมดูดิ
เออ ดูดวงซวยจังอะ
โอ้ดวงไปไหนหมดเนี่ยทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวดูของพี่เฟรมดิเฟรมได้อะไรไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ตกใจกูนึกว่าตำแหน่งเดียวกัน
ไม่ได้ <chuckles> ทองสามอัน เออ
ดูดิลงไม่ได้เลยอ่ะ
เออจบแล้ว กิกกี้ <chuckles>
โอ มากล่องสุ่มอาวุธพี่อีก2แพ็ค
เอ้ยสุดยอด มา
เอานะพร้อมยัง
นับเถอะนับเถอะเดี๋ยวนะนับนะ
one two three ไป
โอเคเอาละวะ
ขอละกล่องแดง
เจเด้
กล่องแดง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 โอ้ยเย้
เออพ่นไฟพ่นไฟ <chuckles> เฮ้ยแดงว่ะ
ย
เฮ้ยแดงมาว่ะ <chuckles>
โอ้ดูดิมันได้อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวปกติกูจะได้สัตว์เลี้ยงดีไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยดูดิดูพี่เฟรมนี่ทุกคนขี้โกงชิบหายเลยอ่ะ
สองอัน สองอันต้องสองอันแล้วเพื่อน
อันเดียวอันเดียวอันเดียว
สองอัน สองสองสองโอ้ยสอง
อันเดียว โอ้ยเยอะ ดูดิทุกคนพี่เฟรมเขามา2อันน่ะ
มาอีกแล้วครับ
เอาจะลองดิอันอะไรแล้ว
เดี๋ยวนะ หัวใจจะวาย <chuckles> ตั้งแต่เล็ดโอ้ยไอ้ถุงมือมาโอเคดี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 
เออเขาได้ถุงมือสีดาวอ่ะ
อันนี้โอเคขอปืนมืดไป กูจะเปิดร้านถุงมือได้แล้วบอกได้เลยกูจะเปิดร้านถุงมือได้แล้วเนี่ย
เย่ เย่เย่ได้ของซ้ำกัน
เฮ้ยมึงจะเย่ทำไมอ่ะ <chuckles>
เย่เย่ กูดิอะไรก็ไม่รู้ขยะล้วนๆ
เอ้ยเอาเว้ยเอาว่ะอีกทีนึงวะ
พี่อันรอบสุดท้ายแล้วนะ
ทีสุดท้ายแล้วใช่
พี่นับเลยผมให้พี่เป็นคนนับ
มา one two three
ไป
ไป
ขอร้องละขอร้องละนะขอร้องละเราขอร้องเลยจริงๆ
เออเราขอร้องจริงๆเฮ้ยโอ้กล่องธรรมดา
กล่องแดงเหรอสักกล่องเหอะ เฮ้ยมา
เฮ้ย
ผมมาแล้ว
เอาว่ะ
บอกแล้วว่ารอบนี้มันคือของผมพี่เฟรมพี่ดูไว้
แย่ เฮ้ย
มันคือของผม
กูจะดู
มาเลย4อันไป4อัน
โอ้โห
4อัน
มันจะขนาดนั้นนะกูเลิกเล่นนะเนี่ย
4 อันมา ม่วงมา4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 ม่วงมา 4 4 4อันสิโอ้โหไอ้ชิบหายมึงใจดีกับกูมากเลย
แก ไม่นะ
เอ๊ะขอดูพี่เฟรมดิเอาบทไปแล้วเหรอ
เอาว่ะสุ่มดิ เออไม่ได้ไงไม่ได้ไม่ได้
พี่ดูนะ cutscene นะเราดู cutscene ไป
เฮ้ยเออมาว่ะ
เชี่ยไม่เคยมี
เออดิ
เฮ้ย เอาเว้ยอะไรอะ
เอ เฮ้ย
ธาตุ พืชเหรอ
เฮ้ยเคธาตุพืช
พืชหรือแสง
ไม่ใช่ดิชุด
ชุดเหรออ๋อชุดเสื้อเหอะ
ชุดปะ เออ
ขอเสื้อตัวเดิมขอเสื้อตัวเดิมขอเสื้อตัวเดิมเสื้อขอบฟ้าตัวเดิมโอ้โหไอ้ชิบหายมึงมาทำไมเนี่ย
<chuckles> อะไรอะ <chuckles>
เฮ้ยมาทำไมอ่ะ
ขอบฟ้าอีกแล้ว เออ ทำไมวะ ทำไมวันนี้เราแบบแย่ <chuckles>
เฮ้ยคือของขอบฟ้าของพื้นฟ้าสีดำมันดีเว้ยแต่ผมมีตัวนี้แล้วเว้ยแล้วผมอัพตันไปแล้วเว้ยแล้วมันอยู่ในระดับเดียวกันเว้ยเมื่อกี้
ใช
ชุดเกราะเนี้ยมันเป็นพื้นฟ้าเหมือนกันแล้วผมมีขั้นหนึ่งด้วยขั้นหนึ่งคืออะไรขั้นหนึ่งก็คือเราจะต้องหาไอเทมที่เหมือนกันอ่ะ2ชิ้นมาฟิวชั่นกัน
่
เราจะกลายเป็นขั้นหนึ่งเว้ยซึ่งผมมีตัวนี้ขั้นหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าผมจะไปทำเสื้อตัวเนี้ยให้กลายเป็นขั้นหนึ่งอ่ะ
ใช่
คุณคิดดูว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่า
เออ
มันไม่ได้เว้ย
โคตรยาก
โอ้ยเสียดายอ่ะ
อะไรอะครับ ทำไมได้เยอะจังเลยอะครับ
มีอะไรสุ่มอีกว่า
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับนี่ผมยังมีไข่ค่าฟอง
<chuckles>
ผมขอลองไข่ค่าฟองนะทุกคน
จัดดิ จัดดิจัดดิ
ขอร้องอ่ะขอร้องอ่ะดีๆไข่ม่วงเฮียทองมา
<chuckles> เฮ้ยเอาว่ะมันต้องม่วงแล้ว
ไก่อุ้ย ม่วงมาม่วง
<chuckles>
โอ้ยม่วงมาม่วงม่วงม่วงโอ้โหไม่มีม่วงเลยไม่มี
โอ้
cutscene เลยทุกคนม่วงมาม่วงมาม่วงมาโอ้โหอะไรพี่เวล cutscene มาก
เค
พี่เชื่อว่าม่วงมันจะมาสุดท้ายตอนเสมอไปเว้ย
เอาว่ะ โอ้ สุดยอดเลย ไม่มาเลยเลยว่ะ คือบอกได้เลยว่า <chuckles> เกลือเปล่า เกลือเปล่า <chuckles>
เกลือผมพูดเลยว่าเกลือมันแย่มากพี่มันแย่มากแต่ถ้าสุ่มสัตว์เลี้ยงผมว่าผมไม่เกลือนะกับเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี่ฮะทุกคนเราได้น้องผีเสื้อมา
<chuckles>
ไอตัวเนี้ยผมยังไม่มีแล้วก็ผมก็อยากได้อยู่แล้วอันเนี้ยถือว่ายังโอเคยังโอเคยังโอเคแต่ไอชุดเนี่ยมึงมาทำไมอันเนี้ยมึงมาทำไม
<chuckles>
สรุปแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าระหว่างลุงควายเนี่ยกับมูจังเนี่ยใครดวงดีกว่ากันก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะฮะ
<chuckles>
<laughs> ซึ่ง ถ้าถามผมนะเกลือทั้งคู่
นี่ของที่เราไม่ต้องการน่ะ แต่มันเป็นของดีนะแต่แบบเราไม่ต้องการอะ
เติมกันคนละ 2,000 เกลือล้วนๆ
เออ
<sighs> หลังใจ
เอาตังค์กูคืนมา <chuckles> เอาตังค์กูคืนมา
นั่นดิ เอาเงินกูคืนมาไอ้จิ๊บหาย
<chuckles> เออก็เสียใจ
อะไรนะ
เสียใจ เสียใจ <chuckles>
เสียใจว่ะโอเคไปทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยฮะที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
บ๊ายบายครับผม
หวังว่างวดหน้าก็คงจะไม่มีมาเปิดแบบนี้แล้วเพราะเงินหมดแล้วแหละฮะ
ครับ ไม่เหลือสักกะบาทแล้วเนี่ย
ยอดวิวก็น้อยลงทุกวันทุกวัน
<chuckles>